สวัสดีค่ะแนนซี่ทรัพย์สมัยและรายการคืนฟ้าใสนะคะ วันหยุดยาวแห่งนี้นะคะแนนได้มาเที่ยวเชียงใหม่ค่ะ ที่เชียงใหม่นะคะอากาศสบายจังเลยนะคะ แนนอยู่ที่โรงแรมอิมพีเรียลค่ะวันนี้นะคะแนนก็ได้รับการต้อนรับอย่างดีนะคะจาก GM โรงแรมค่ะคุณชนนท์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะคุณชานนท์ค่ะรู้สึกชอบมากเลยโรงแรมนะเป็นสไตล์เหมือนกับธรรมชาตินะคะ
ครับผม
โรงแรมนี้ทราบว่ามีชื่อเต็มๆว่าไงคะ
ชื่อเต็มๆโรงแรมนะครับที่โรงแรม
ค่ะ
Imperial เชียงใหม่รีสอร์ทแอนด์สปอร์ตคลับ
อ๋อ
ครับ
Imperial เชียงใหม่ Resort and Sport Club
รีสอร์ทแอ นด์สปอร์ตคลับครับ
ที่มี Sport Club เนี่ยเนื่องจากเราเป็นศูนย์ center หรือเป็น Sport Activity อะไรอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ที่นี่เป็น sport complex ครับที่ประกอบไปด้วย
อืม
สระว่ายน้ำนะครับสระว่ายน้ำเรานี่เป็นไซส์โอลิมปิกนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
50 เมตรสระใหญ่มากสระใหญ่ที่สุดในรีสอร์ทที่อยู่ในภาคเหนือนะครับผม
อืม อ๋อ ก็คือเป็นไฮไลท์ซึ่ง
ครับ
ถ้าเรามาพักเนี่ยเขาสามารถจะ
ครับ
เล่นกีฬาทุกอย่างได้หมด
ครับ
โดยเฉพาะสระว่ายน้ำถือว่าใหญ่ที่สุด
ใหญ่ที่สุดเป็นสระไซส์โอลิมปิกนะครับ8ลูกนะครับ
เทียบเท่ากับโอลิมปิกเลย
ครับ ครับแล้วก็มี ซาวน่าฟิตเนสนะครับสนามเทนนิสนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สควอช
ค่ะ
นะครับแล้วก็ฟิตเนส และแบดมินตัน
อ๋อ
นะครับแล้วสนุกเกอร์
ตายแล้วน่าจะมา <laughs> น่าจะไปอยู่ สักเดือนหนึ่งเนี่ยแบบแนนคงได้ลดน้ำหนักแน่นอน
<laughs> ครับเยอะ ครับ เยอะแยะไปหมดครับ
ค่ะก็ก่อนที่จะคุยถึงเรื่องโรงแรมอิมพีเรียลนะคะก็ ถามข้อมูลนิดนึงนะทราบว่าคุณชานนท์เนี่ยผ่านประสบการณ์ทางด้านโรงแรมมามากกว่า20ปี
ครับผม
ใช่ไหมคะก็เริ่มจากอะไรคะ
เริ่มเดิมทีที่ผมทำที่โรงแรม Golden Triangle นะฮะ
สามเหลี่ยมทองคำค่ะ
ทำปัจจุบันก็เป็น Imperial Golden Triangle อยู่ที่สามเหลี่ยมทองคำ
อ๋อค่ะ ค่ะ
แต่หลังจากนั้นก็เข้ามาที่เชียงใหม่นะครับก็ทำอยู่ที่หลายโรง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มาอยู่ในเครือของ Imperial นี่เริ่มที่ Imperial แม่ปิงนะครับ
ค่ะก็ดังนะอิมพีเรียลแม่ปิงดัง
ครับ เราเพิ่งย้ายมาเป็นผู้จัดการอยู่ที่นี่ได้3 ปีฮะรวมเบ็ดเสร็จผมอยู่ในเครือ
ค่ะ อ๋อ
Imperial ก็11 ปีครับผม
โหยาวนานมาก
ครับผม
นะคะประทับใจ ในงานบริการหรือสนใจในงานโรงแรมมาถึงเราถึงได้เข้ามาสู่วงการโรงแรม
ครับคือผมชอบงานบริการครับ
ค่ะต้อง service mind นะหนูว่าค่ะค่ะ
ครับจุดหมายครับ และอย่างหนึ่งเราจะได้พบปะผู้คนนะครับก็แนะนำ
อืม ไม่เหงา
แนะนำสิ่งที่ดีๆให้แก่ทางลูกค้าที่มา
ค่ะ ค่ะ
ใช้บริการที่ทางเราครับ
ค่ะน่าสนุกนะคะการทำงานโรงแรมเราเจอเรียกว่าเจอทุกคนเรียกทุกระดับ
ครับ
นะคะแล้วก็ได้พูดคุยมันไม่เบื่อใช่ไหมคะอย่างเงี้ย
ครับ
ค่ะค่ะนะคะก็ถือว่าโรงแรมอิมพีเรียลเนี่ยเป็นโรงแรมเก่าแก่มีชื่อเสียง
ครับผม
นะคะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะคุณชานนท์ก็ได้ผ่านประสบการณ์ของโรงแรมมา เรียกว่าเป็นกูรูทางด้านโรงแรม ใช่ไหมคะ
ประมาณนั้นครับ <chuckles> ครับผม
ประมาณนั้นใช่ไหมคะ ค่ะแล้วก็ตอนที่อยู่ที่อะไรนะ Triangle สามเหลี่ยมทองคำนะคะ
ครับผม
มีประสบการณ์อะไรที่น่าสนใจไหมคะ
ที่นั่นนะครับ เราเป็นโรงแรมแรกตอนนั้นนะครับที่เป็นโรงแรม5ดาวเปิดแห่งแรกที่สามเหลี่ยมทองคำ
ค่ะ อื
นะครับ
ม
ซึ่งยุคนั้นเนี่ยเป็นยุคที่บูมมากจะมีการขยาย
ค่ะ
เขาเรียกว่าสี่เหลี่ยมเศรษฐกิจประกอบด้วยไทยพม่าจีนและลาวนะครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
จนกระทั่งมาปัจจุบันนี้ก็โซนนั้นก็ยังคึกคักอยู่นะเริ่มจะคึกคักมากขึ้นเพราะว่ามันมีโรงแรมและมีคาสิโนทั้งฝั่งไทยและฝั่งพม่า
อืม อืม ค่ะ ค่ะ Paradise
อยู่ที่นั่นหมดเลย
แต่เราถือว่าเป็นโรงแรมแรกที่บุกเบิก
ครับบุกเบิกที่นั่นนะครับผม
นะคะ จนกระทั่งปัจจุบันนี้ถือว่าคู่แข่งก็ค่อยๆตามเข้ามาเข้ามาใช่ไหมแต่ก็อิมพีเรียลนี่ก็ยังคงรักษาเอกลักษณ์
ตามเข้ามาครับ ครับผม
ไว้
แต่เป็นที่น่ายินดีฮะเพราะว่าทางเราทางอิมพีเรียลก็เข้าไปดูแลที่ตรงนั้นอยู่ก็เป็น
ค่ะ อ๋อ
หนึ่งในโรงแรม
ค่ะ
ในภาคเหนือนะครับ
ค่ะค่ะ
ที่จังหวัดเชียงรายครับ
อ๋อ นะคะก็ถือว่าประสบความสำเร็จใน ธุรกิจโรงแรมนะคะก็ที่
ครับผม
Imperial ที่นี่เนี่ยนะคะมีห้องพักทั้งหมดกี่ห้องคะ
มีทั้งหมด48ห้องครับผม
อืม
48ห้องครับ
เราจะมีห้องสูท
มีห้องสูทฮะแล้วก็มีห้อง superior
Superior
ครับ
Deluxe อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
deluxe ผสมครับมี
เราจะมีสมมุติถ้า Family มานี่ก็จะมีก็เรียก Connecting Room
ตอนนี้ที่รุมเราไม่มีครับ
แต่ก็จะเป็นห้องที่ Family
ไม่มีคนแต่ว่าเป็นห้องที่ติดกัน
อ๋อค่ะ
จุดเด่นของเราคือห้องสูทเป็นเขาเรียก duplex suite คือ
Duplex Suite
มีเป็น2ชั้นเป็นห้องต่างระดับอยู่ในห้องเดียวกัน
อืม ก็คือเหมือนกับ Family มา
ครับอยู่ได้เลยครับ
นะคะ ค่ะ รู้สึกสวนข้างๆมีความรู้สึกเรานั่งอยู่เหมือนที่บาหลีเลยอะ
ที่นี่เน้นสีเขียวครับ
<laughs> เน้นสีเขียวใช่รู้สึกร่มรื่น
สีเขียวครับ ครับ
อืมมีห้องจัดเลี้ยงด้วย
มีห้องประชุมสัมมนาห้องจัดเลี้ยงนะครับ
ค่ะ จุได้
จุได้ร้อยขึ้นนะครับผม
สำหรับเวลาใครมาประชุมสัมมนาเลี้ยงลูกค้า
ได้ฮะได้ฮะ
ใช่ไหมคะ
เรามีลูกค้าประจำนะฮะที่มาใช้บริการที่นี่
ซึ่ง catering ใช่ไหมเรื่อง
ครับผม
แล้วก็มีจัดเลี้ยงสัมมนา
ครับ
ไม่ว่าจะจัดแบบบุฟเฟ่ค็อกเทลหรือโต๊ะจีน
ได้หมดครับที่นี่จัดได้หมดครับ
อืมเพราะว่าหนึ่งอากาศดีด้วย
ไฮไลท์ อากาศดีไฮไลท์ของเราคือพื้นที่ของเรามี67ไร่นะครับ
กว้างนะหนูว่าค่ะ
ครับ บางพื้นที่เราจัดสรรเป็นสวนอย่างข้างนอกติดแม่น้ำปิงนะฮะ
ค่ะ
ที่กว้างมากสำหรับจัดงานเลี้ยง งานแต่งงานงาน
อืม ค่ะ
สังสรรค์ประจำปี
ค่ะ ค่ะค่ะ
เราจัดได้หมดนะครับ
ค่ะ
แล้วที่สระน้ำที่เราจัด
อืม
แต่งงานฮะ
ค่ะ
หลายคู่เลยเดือนนี้ก็ผ่านไป2คู่แล้วเดือนหน้าก็มีคนจอง
บรรยากาศดีมากเลยถ้าเราจัดแบบค็อกเทลเนี่ยสระน้ำเนี่ยเราจะได้ประมาณแขกประมาณได้เยอะนั่น
ครับผม เต็มที่นี่500ครับ
500 อ๋อ
เต็มที่500
ในส่วนห้องบอลลูมนะคะที่บอกนะคะเราจุแขกได้ประมาณเท่าไหร่คะ
ห้องประชุมใช่ไหมครับห้องประชุมมี2ห้องครับห้องแรกคือราชาวดีจุได้ประมาณ
ห้องประชุมห้องประชุม ค่ะ ราชาวดี
120 120
ค่ะเป็นโต๊ะจีนหรือเป็นบุฟเฟ่ต์
อ๋อเป็นบุฟเฟ่ต์ฮะแล้วเป็นห้องประชุมสัมมนาแบบง่ายๆนะครับส่วนห้องเล็ก
เราก็จัดแบบเขาเรียกว่า classroom หรือ theater style
ได้ทั้งคู่ครับผม
ใช่ไหมคะ
ได้ทั้งคู่แล้วอีกห้องก็ห้องสุชาวดีก็จุได้ประมาณ80ครับ
ค่ะ 80
ครับผม
อ๋อ
ของเรานี่เป็นห้องประชุมเล็กๆย่อมๆเหมาะสำหรับที่กลุ่มเล็กที่จะเข้ามานะครับ
อื ม
เข้ามาใช้บริการที่สองเพราะว่าเนื่องจากขีดจำกัดเรื่องห้องพักเรามี 48 ห้องแต่เราอยากจะดูแลแขกที่มาที่นี่
ค่ะ ค่ะ
จาก 48 ห้องแล้วก็คนที่มาประชุมทำนาดูให้ดีที่สุดเหมือนเป็น VIP ฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็เกี่ยวกับงานประชุมเนี่ยเพราะว่าท่านผู้ชม บางท่านเนี่ยก็เป็นเจ้าของบริษัท
ครับ
พวกอุปกรณ์การประชุมต่างๆเนี่ยทางโรงแรมก็จัดให้เสร็จ
จัดให้หมดเลยครับเรามี
ใช่ไหมคะ
LCD ให้แล้ว Wi-Fi ฟรีนะครับ
อ๋อก็คือสามารถจะเอาโน้ตบุ๊กมาได้
ฟรี ครับครับ
ที่นี่เขามี internet service ด้วยหรือเปล่าคะ
มีฮะมีฟรี
Business Center
มี Business Center ด้วยแล้วก็ฟรีฮะ
ฟรีใช่ไหมคะ
Wi-Fi ฟรีห้องพักนะฮะทุกห้องฟรีหมดครับ
อ๋อ อุ๊ยดีจังเลยเนี่ยบางที่เขาคิดสตังค์
อ๋อที่นี่ฟรีครับผม
อ๋อค่ะนะเรียกว่ามาอิมพีเรียลแล้วเนี่ยเราสามารถจะ take activity ได้เลย
ครับ
นะคะ
จุดเด่นของเราอีกจุดหนึ่งคือเรามีสวนลิ้นจี่ครับ
ส่วนลิ้นจี่ <laughs> โอ้ใช่อยู่ตรงไหนฮะอยู่ตรง
สวนลำไย อยู่ตรงมุมโน้นนะฮะ
อ๋อ
คือถึงหน้าลิ้นจี่ก็แขกก็สามารถจะไปเด็ดชิมได้ถึงที่เลย
อ๋อเสียตังค์ไหมคะ
ฟรีครับผม
อ๋อมีลิ้นจี่มี
ลิ้นจี่และมีลำไย
สวนลำไยอ๋อ
ครับแล้วก็มี พวกพืชผัก ออร์แกนิกนะฮะ
อ๋อก็คือนอกจากสวนโรงแรมแล้วเนี่ยเราก็ยัง มีสวนออร์แกนิกแล้วก็สวนผลไม้ต่างๆ
ครับครับ
ให้ผู้ที่มาพักเนี่ยสามารถจะเข้าไปชม
ครับผม
แล้วก็เข้าไปชิม
ถ้าไปชิมได้
ถ้าเขาชิมเยอะๆทำไงฮะ หรือให้ชิม
ไม่เป็นไร ให้ชิมล่าสุดก็มีมะละกอ
อ๋อเหรอคะ
มีมะละกอ
อืมอืม
แล้วข้างๆนี่เราก็จะทำเป็นแปลงไอ้ทำไร่ ทำสวนทำนาฮะ
วิตายเป็นโรงแรมที่แบบ
เป็นแปลงสาธิต ฮะ
รู้สึกมันดูดีมากเลยอ่ะ
ครับแล้วใครอยากจะไปสัมผัสอยากไปดูว่าการเกี่ยวข้าวเป็นยังไงและการปลูกพืชผักเป็นยังไงด้านข้างมีเป็นที่ของโรงแรมเหมือนกันครับผม
อ๋อ อ๋อเหรอคะก็ช่วงนี้ทางโรงแรมมีโปรโมชั่นสำหรับคนที่อยากจะมาเที่ยวอะค่ะ
ครับที่เรากำลัง ประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องคืองานทูตสวนโลกที่จะเกิดขึ้นวันที่
ค่ะ
16 ธันวาที่จะถึงนี้นะครับ
อ๋อค่ะค่ะ
ก็เป็นเรทพิเศษนะครับผม
ค่ะสำหรับผู้ที่จองเข้ามา
จองเข้ามาปุ๊บนะฮะก็เรา
อ๋อค่ะ
คิดพิเศษให้เต็มที่เลยครับผม
ค่ะ ค่ะของอิมพีเรียลนี่ก็ไม่ไกลนะคะเพราะว่า จากในตัวเมืองมาก็จะเข้าสู่เส้นทางที่
ครับ
เราจะไปเที่ยวอยู่แล้ว
ครับผม
อยากจะให้คุณชานนท์ฝากอะไรให้ท่านผู้ชมที่อยากจะหาสถานที่พักผ่อน
ครับ
ค่ะ
ที่ ฝาก เรียนท่านผู้ชมนะครับคือถ้าคิดถึงเชียงใหม่นะครับจุดแรกก็อยากให้คิดถึงทางเรานะครับคือ
ค่ะ
Imperial เชียงใหม่ Resort and Sport ครับ เพราะที่นี่เหมาะสำหรับครอบครัวนะครับแล้วก็คนที่ต้องการมาพักผ่อน
ค่ะ
ของเรานี่เป็นจุดกลางนะฮะระหว่างเชียงใหม่ที่ไปสู่เส้นทางการท่องเที่ยวนะครับที่อำเภอแม่ริมก็มีปางช้างที่อำเภอแม่แตงก็มีปางช้างนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
และจุดนี้สามารถเชื่อมต่อไปที่พืชสวนโลกนะครับ
ค่ะ
เชื่อมต่อไป
ก็คือเป็นถนนสายท่องเที่ยว
สายท่องเที่ยวที่จะผ่านนะครับแล้วก็สามารถลิงก์ต่อไปที่แต่ละจุดได้นะครับ
ค่ะ
คนที่พักการพักผ่อนคือคนที่มาทำธุรกิจหรือแม้กระทั่งคนที่ต้องการมาออกกำลังกายนะครับ
ค่ะ
ประชุมสัมมนา
ค่ะ
ได้หมดครับ
ค่ะ
ขอติดต่อมาที่ทางเรานะครับแล้วก็เรายินดีที่จะดูแลให้ถึงที่สุดครับผม
ค่ะ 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 ถ้าท่านผู้ชมสนใจก็สามารถจะโทรมาสำรองห้องพักได้
ครับผม
นะคะ เบอร์ที่เราขึ้นให้
ครับผม
นะคะ แล้วก็มีเว็บมีทุกอย่างซึ่ง
มีทุกอย่างตามนั้นครับผม
ให้ทางท่านผู้ชม นะคะเข้ามาเยี่ยมชมได้
ครับ ครับผม
นะคะ ก็เช่นเคยนะคะ10สายแรกที่โทรเข้ามานะคะ แนนก็จะมีของที่ระลึกจากโรงแรม Imperial เชียงใหม่ นะคะ พูดยาวๆเลยนะ Imperial เชียงใหม่
เชียงใหม่
and
เชียงใหม่รีสอร์ทแอนด์สปอร์ตครับ
Imperial เชียงใหม่รีสอร์ทแอนด์สปอร์ตคลับนะคะ <laughs> ชื่อยาวแต่จำว่า
ชื่อยาว
Imperial อย่างเดียว
เชียงใหม่ครับ
นะคะ ก็ถึงเพราะว่ามีที่เดียวที่นี่
ครับ
นะคะค่ะ
ยกเว้นในตัวเมืองตัวเมืองเป็นอิมพีเรียลแม่ปิงครับผม
ในตัวเมืองเป็น Imperial แม่ปิง นะคะ Imperial แม่ปิง ถ้า Sport Club เนี่ยต้องที่นี่
ครับผม
นะคะ เราก็จะมีของที่ระลึกให้ท่านผู้ชมที่โทรเข้ามา 10 สายแรก
ครับผม
นะคะ จากคุณชานนท์ค่ะ
ครับ
นะคะ ตอนนี้นะคะแนนต้องขอขอบคุณนะคะ คุณชานนท์นะคะ ผู้จัดการทั่วไปของโรงแรม Imperial เชียงใหม่รีสอร์ทแอนด์สปอร์ตคลับ <laughs> นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปชมโรงแรมกันเลยค่ะ
ครับผม
ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมครับผม
เปิดโลกใหม่ไปกับ NK ลอมบอกเกาะในฝันมหัศจรรย์ในวันฟ้าใส NK Express Travel ขอเชิญท่านสัมผัส วัฒนธรรมเก่าแก่สมัย 500 ปี ของชนพื้นเมืองซาสัก นั่งรถม้าซิโกโม เอกลักษณ์เก่าแก่ของเกาะลอมบอก เที่ยว หมู่บ้านสุคาลาล่า หมู่บ้านเครื่องปั้นโคลนเผา และไข่มุกทะเลใต้ที่มีชื่อเสียง ตลาดพื้นเมือง หาดทรายสีขาวน้ำทะเลสีคราม เที่ยวลอมบอกแถมบาหลี ในราคาพิเศษ ด่วน 35 ที่แรกเท่านั้นนะคะ โทร 02 736 8444 6 085 939 9909 เราไม่ทำให้คุณผิดหวังแม้แต่จุดหมายเดียว
Manjakan aku dengan alamu, oh, oh, oh.
NK Express Travel ขอนำท่านเยือนถิ่นล้านนา ชม ความงามของเวียงพิง เชียงใหม่ ตะลุยป่าท้าทายใน Jungle Flight สัมผัสดอยปุย ไหว้พระเก้าวัดเพื่อความเป็นสิริมงคลที่วัดโลกโมลี ชมไนท์บาซ่าในยามค่ำคืน ลิ้มรสอาหารอร่อยๆในล้านนา พร้อมทัวร์ครบสูตรในราคาพิเศษ 20 สายแรกเท่านั้น 02 736 8444 ถึง 6 085 939 9909 เราไม่ทำให้คุณผิดหวัง แม้แต่จุดหมายเดียว
บริษัท NK Express Travel ผู้นำในด้านการทัวร์ทั้งในและต่างประเทศทั่วโลก โดยคุณแนนซี่ทรัพย์สมัย ที่บริหารงานในระดับคุณภาพ ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปที่ไหน เราพร้อมมอบความสุขตลอดการเดินทางเพื่อคุณ บาหลี ดินแดนแห่งวัฒนธรรมตะวันออกที่ยังคงความงดงามแห่งวิถีชีวิต ยุโรป ดินแดนถิ่นช้อปปิ้งในฝัน เอเชียและทั่วโลก เราจะไม่ทำให้คุณผิดหวังแม้แต่จุดหมายเดียว โทรด่วนวันนี้ที่ 0 2736 8444 6
ตอนนี้แนนอยู่ที่เชียงใหม่ค่ะนะคะโหบรรยากาศอากาศดีเหมือนสวิตเซอร์แลนด์เลยค่ะ วันนี้เรามีพิธีกรหลายท่านค่ะ แล้วก็เรามีศิลปินเพลงเพื่อชีวิตคุณเลิศนนศิลาค่ะ สวัสดีคุณเลิศ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ทำไมคุณหายไปไหน
สวัสดีฮะ
อ่า
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ
คุณเลิศรู้หรือเปล่าเนี่ยตรงเนี้ยถ้าเราไม่เห็นภาษาไทยเนี่ยนึกว่าอยู่ที่นิวซีแลนด์
ฮะ อากาศก็ดีมากเลยนะครับ วันนี้ที่เชียงใหม่นะครับ
ใช่ใช่ ใช่แล้วรู้ไหมที่นิวซีแลนด์เนี่ยเขาจะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะที่ห้อยหัวลงมาน่ะบันจี้จัมป์
ฮะ
มีการเขาเรียก activity นะ
ครับ
เมืองไทยเนี่ยนะวันเนี้ยเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ Jungle Flight นะคะ
จังเกิลไฟใช่ฮะ
ซึ่งถือว่าเป็นที่แปลกใหม่นะคะวันนี้เนี่ยเราได้รับความอนุเคราะห์จากพี่ประวิทย์ดุษฎีดำเกิงสวัสดีค่ะพี่ประวิทย์ค่ะ
สวัสดีพี่ครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะพี่ประวิทย์ ต้องการให้แนนมาโหนสลิงใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับผม
เหรอคะแล้วก็ที่นี่เนี่ยเขาเรียก Jungle Flight
Jungle Flight คือจะเป็นสถานที่ที่เที่ยวแตกต่างจากที่อื่น
นะคะ ค่ะ
เวลาคนมาเชียงใหม่ก็คือส่วนใหญ่ก็เจอดอยสุเทพ
ไป
ใช่
พืชสวนโลก
ในที่ที่ธรรมชาติ
ค่ะ
อันนี้เราฉีกแนวออกไปครับ
ใช่ไหม
อ๋อค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่า
ผม
เราเป็นการโปรโมทการท่องเที่ยวรูปแบบใหม่นะ
ครับผม
สำหรับคนที่ชอบการผจญภัย
ใช่ใช่ครับผม
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ เราสามคนจะต้องขึ้นสลิงกันแล้วป่ะเนี่ย
อ่าสุดแล้วแต่พี่
อ๋อ
อ่าครับ
เรามีตัวแทนค่ะ
ครับ
<laughs> เสี่ยงตาย
แต่เมื่อคืนนี่นอนไม่หลับเลยฮะฝึกทั้งคืนแล้วก็
อ๋อล่ะคะ
ออกกำลังกายอย่างดีแล้ว
วันนี้เนี่ย
ออกกำลังกาย
เรามีเพื่อนร่วมชะตากรรมเรานะคะแล้วมีคุณสัตยาจากเซ็นทรัลแอร์
ครับผม
ครับ
ครับผม
นะคะซึ่งกำลังเดินมาแล้วสวัสดี <laughs> เราพยายามหาเพื่อนร่วม
สวัสดีครับ
สวัสดี
ชะตา
พี่สายยา
พี่สัตยา
กรรม
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
นะคะน้องแจ้พี่จำได้ว่าเรามีสาวไฮโซมาด้วยไม่ใช่เหรอ น้องแจ้
ไปไหนแล้วพี่แจ้สวัสดีครับสวัสดีพี่แจ้อีกครั้งหนึ่ง
อ้าวตายแล้ว
อันนี้เข้า
แล้วเรา
ครับ
หลังบ้านครับผม
มีนางแบบน้องยาน้องยาเราอยู่ไหนนางแบบเชิญเลยค่ะ
นี่นะ
คนนี้เตรียมแต่งตัวมาเพื่อจะปีนเขานะคะวันนี้จะจับนางแบบของเราเนี่ย
สวัสดีครับ
สโหนสลิงพร้อมยังยา นะ ยาบอกขาดนางแบบอะไรหนูเล่นได้หมด